แต่งมาหน้า
ก็
กลัว DNA นิ้วมือติดอยู่กับ
งาน โอ้โห
แล้วเกิดเรื่องร้ายขึ้นแล้วมันจะ
แม่
อ๋อ
ถึงเรา
ซึ่งรางวัลก็ดีใจแต่ว่าถ้าเรามาเราจะเห็นอิงฟ้าเนาะอิงฟ้ากับแม็กกี้เหมือนกันมากนะคะ ใน photo look วันนี้แม็กกี้หันหลังให้เขาดูผม
อ่า คือเมื่อกี้ตอนอิงฟ้าเดินมาตกใจมากว่าแบบ
ตกใจ
เฮ้ยใครเอากระจกมาวาง
เออ
เฮ้ยเหมือนเราเหมือนแม็กกี้หันข้างอะ
ลองหันมาค่ะ
ผมอย่างนี้เลยผมอย่างนี้
อ่า
แล้วหันมานิดนึงค่ะ
เอ้ยอิงฟ้าหรือเปล่า ไม่
เราก็เชียร์
แต่ตัวเท่าไหร่เขานะเขาคือเขาสูงมากหุ่นดี
เออเขาสูงกว่า
น้องน่ารัก
เอาความรู้สึกวันนี้มาได้มา
คือจริง ๆ แล้วเรารู้จักงาน Thailand Social Award อยู่แล้วแล้วเรา
คุณแม่บอกเคยเป็นพิธีกร
ใช่แล้วเราก็รู้ว่าการตัดสินมันยุติธรรมมาก ๆ แล้วก็เราเป็นรายการเล็ก ๆ ซึ่งเป็นรายการของหญิง
รายการคนแก่กินมะระให้ดู
คนหญิงแก่พากินพาเที่ยวแล้วเราก็ไม่รู้ว่า
ใช่
เอ้ยมีคนดูเรา และการที่เราเป็น1 ใน 5ก็คือดีใจมาก
ดีใจมากว่างงว่าเขาเห็นว่าเราให้คุณค่าอะไรกับสังคม
แต่ทันทีที่ทางท่านคณะกรรมการบอกว่ามีหลักเกณฑ์เรื่องจริยธรรม
อ่ะ
เรารู้ละ
เราเกือบออกแล้วเมื่อกี้เราเกือบลุกออกไปละ
<laughs> เราเกือบ walk out แล้ว แต่ว่าโอเค เราก็ยังพอได้อยู่ final ค่ะ
ก็รู้สึกดีใจนะคะที่แบบว่าได้รับเลือก
เรียกว่า ช่องเราก็เติบโตไปได้เยอะ
นางแมวป่าก็เติบโต โอ้ตกใจนึกว่าน้ำรั่วเพดานแม่
ไม่ใช่
ช่องก็เรานางแมวป่าเป็น YouTube Channel ที่รวบรวม KOL อายุ
อ่า
40 บวกไว้มากที่สุด
ขึ้นไป ถ้าเด็กๆจะไม่ได้รับค่ะ
ไม่ ซันนี่โบเผือกปุกกี้โอปออะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อยู่หมดเลยถ้าผ่านเกณฑ์หลักสี่
ก็คือถ้าอายุเกิน 40 ใช่ไหมปอมแปมเอามาอยู่ด้วย
ปอมแปมอะไรเงี้ย
อ่า
กันอย่างเงี้ยค่ะ แล้วมันก็เติบโตขึ้นเรื่อยๆ ก็ดีใจ
แล้วก็จะมีแฟนๆของเราที่เป็นเพื่อนๆกับเรา
รุ่นเดียวกัน
แต่เด็กๆก็ติดตามแม่กันนะ
ใช
ก็แม่เขาบังคับให้ดู
่
แม่เขาดูเขาก็ต้องดู
อย่างเมื่อกี้น้องๆที่หวัดดีลูก
เห็นไหม
เขาตะโกนเรียกแม่
อ๋อ
แล้ว
ก็คือเพื่อนแม่เขา
เขาก็จะทำหน้าดีใจว่า
ใช่
แม่ ลูก
ลูกแม่
มารอใคร
กลับดึกนะกลับดึกนะพวกเนี้ย
ค่ะ
ค่ะ
แล้ว อนาคตหลังจากนี้แม่ นางแมวป่าจะไปในทิศทางไหนแบบว่าจะมีคอนเทนต์ใหม่ๆมา
คือ
ถ้าไม่มีใครตายก็จะทำต่อไป
จริงๆ คือนางแมวป่าจริงๆ เราเป็น communication agency จริงๆ พี่ปอเปิดบริษัทเนี้ยมา 16 ปีแล้ว
นานแล้ว
แต่ว่า YouTube เนี่ยปีนี้เข้าปีที่ 6 แล้วก็รายการค่อยๆ เติบโตขึ้นอย่างค่อยๆค่อยๆ อย่างวันนี้ที่เราเจอกันก็จะมีรายการพี่ปอใหม่ที่ on air จะเป็น One Day with ที่อยู่ใช้เวลา 1 วันกับคนที่เขาประสบความสำเร็จ ซึ่งคำว่าประสบความสำเร็จพี่ปอแค่รู้สึกว่ามันไม่ใช่เรื่องเงินน่ะ มันคือการที่คนเราสามารถค้นหาตัวเอง หรือมีความสุขกับสิ่งง่าย ๆ เราเลยอยากทำรายการที่ไปใช้ชีวิตอ่ะ1 วันกับคุณปุกกี้ กินอะไรทำอะไรคิดยังไงอะไรอย่างเงี้ยอย่าง EP แรกจะเป็นพี่ถา GMMTV ที่เขาแบบทำซีรีส์วายให้มันดังไปทั่วโลกว่าเขาคิดยังไงทำยังไง
น่าดูมาก ไม่เครียดด้วยนะรายการไปทางสนุกสนาน
ไม่เครียด ไม่ใช่เป็นแบบ จริง ๆ เนื้อหามัน hard talk นะ deep talk ด้วยแต่ว่าเราจะทำ mood tone ให้มัน friendly ขึ้น
คิดรายการแต่ละทีมันมีความกดดันไหมครับเพราะว่าโอ้โห มันสู้กันเยอะมาก
พี่ปอใช้วิพี่ปออะ ไม่ได้สู้กับใครเลย พี่ปอแค่รู้สึกว่าเราต้องกลับมาที่basic เราอยากดูอะไร อย่างกี้ซดอบโซยอ่ะปออยากทำรายการ เราจะทำรายการอะไรดีนะ แม่กี้บอกว่ากินไปกินด้วยกัน
ชอบกินชอบกิน
แล้วมันก็คือไลฟ์สไตล์จริงๆว่าเราชอบกินอะไรอย่างเงี้ย
เอาอย่างเป็นคู่เหรอแม่แม่จะมีอะไรแบบมาเสิร์ฟแฟนไหมเพราะว่าเคมีแม่ แม่สองคนก็คือ เลิศเลิศ
เออซีรีส์วายเอ้ย
ถ่ายปฏิทินเหรอถ่ายปฏิทินเหรอ
เฮ้ย
ยูริยูริวัยกลางคน
ยูริยูริเลยเหรอ
เราต้องตีตลาดวัยกลางคนแม่
แต่นี่ว่าเราไปกันได้ว่ะ
โอ้ย
ถ้าแต่ดูละพี่โต
แต่ขอดูเส้นเรื่องนิดนึงว่ามันจะไปพลิกทางไหน
อ้าวในฐานะคนเขียนบท
ถ้าจะลองจิ้นอย่างเงี้ย
เออแม่เป็นคนเขียนบทแม่คิด
เวลาเป็นคนเขียนบทก็คือคิดอะไรที่ดีไม่ได้เลย คู่แบบเนี้ยมันเรื่องดีๆมันจะไม่เกิดขึ้นแน่ๆ
ถ้าจะให้ลองจิ้นกันอย่างเงี้ยแม่
ไม่เยอะ
โอ้
แม่เชื่อว่ารักไม่มีเพศแต่อีเนี่ยไม่ได้จริงๆไม่ได้จริงการเป็นเพื่อนกันตั้งแต่อายุ18จนจะ48แล้วมันแบบ
เนี้ย ใช่จริงๆชอบดูนะแบบว่าซีรีส์แบบเนี้ยมันน่ารักเนาะแต่ทำกันเองแล้วแบบมึงพอเหอะ
มันบ่ได้เด้อ อูชอบมาก มึง เบกกี้ฟรีนอย่างเงี้ยหลีกออมบ่ได้นี่เราบ่ได้
ทำแล้วไม่ขึ้นน้องๆเขาน่ารักกว่าใช่
เราคือรุ่นแม่ของเขาอีกทีนึง อย่างเราเจอออมเราเจอแม่เขาพี่ก้อยพี่ก้อยเพื่อนแม่เราเว้ย
เรียกออมเรียกแม่ออมว่าพี่ก้อยอ่ะ
พี่ก้อย
ก็ไม่ควรจะเป็นอะไรกับน้องแล้วเนาะ
เอาแม่โอบปะล่าสุดก็สร้างมีมแล้วแม่
แม่ทำอะไร
แม่ไปทะเล
คนเรือหรือเปล่า
แต่แม่
แม่ต้องขอแจ้งตรงนี้เลยว่าพี่โอ๊คอลินอลันเป็นสาย extreme
ค่ะ
อย่างทุกครั้งที่ไปทะเลเราไม่เคยได้อยู่ในโรงแรมเลยเขาจะเป็น island hopping แม่
ใช่
8 โมงปุ๊บกระโดดขึ้นเรือแล้วก็เป็นเรือชาวประมงบ่ใช่เรือยอชต์เด้อเป็นเรือชาวประมงที่ไม่มีหลังคาแล้วแม่จะต้องอยู่บนเรือแล้ว8 โมงกลับมา4 โมงเย็น เราจะทำอย่างไร
ให้
มันไม่ใช่แบบแต่งชุดว่ายน้ำแล้ววิ่งค่ะ
แต่พ่อเขาเผยผิว
เขาเปิดหมดเลยนะ
แล้วพ่อเขาเปิดแล้วเขาไม่ดำลงเลยแต่เราแค่รู้สึกว่าดำแค่เรื่องหนึ่งแต่หนึ่งเราจะต้องอยู่ให้ได้โดยที่เราไม่แสบไม่ร้อนแม่ก็เลยไปดีแคทลอนซื้อชุดว่ายน้ำเต็มตัว SPF 50มันจะต้องใส่ที่พร้อมแบบร้อนด้วยกระโดดลงน้ำเดินลงถ้ำอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็แม่ก็ซื้อผ้าปิดแล้วใส่ฮูดอะไรอย่างเงี้ยคือแม่ต้องรอดอะลูก
แล้วรอดไหมแม่
แม่รอด
ไม่รอด
รอดอยู่
ตอน 5 โมงเย็นที่แม่ มันยังเป็นผิวก่อนออกแดดแม่คือ
ก่อนหน้านี้เขาไปนะแต่เขายังไม่เคยปกปิดเท่านี้
ใช่
ไม่ได้เลย
ตอนกลับมาถ่ายรายการอ่ะเหมือนเขาเป็นสีเขียวอะค่ะ
แม่ปุกกี้เห็นไหมไงมึง
มึงตายยัง
เขียวป้าอย่าง
เขียว ก็
มัน
เราสองคนจะไวต่อแสงนิดนึงเวลาไปทะเลเลย
เพราะว่า ถ้าคน undertone นี้เนาะเขาจะเรียก
มันจะไวมาก
undertone เนี่ยเขาจะเรียกว่า undertone olive หรือเขียวถ้าเราโดนแดดเราจะไม่แดงเราจะเขียวบ่มเขียว
โอลีฟ กึ่งเทากึ่งเขียวน่ารัก
พอเทาไปแล้วแล้วถ้ามาทำงานต่อใส่สีอะไรบ่ได้เลยอะไรอย่างเงี้ย
ไม่ได
เพราะมันแบ้บเพี้ยนหมดแล้ว
จะเพีย
มันก็เลยต้องรักษางานแต่ก็ต้องเป็นแม่ที่ลุยอยู่กับลูกอะไรอย่างเงี้ย
ก็ต้อง protect ตัวเอง
แม่ได้เห็นแบบคอมเมนต์แฟนๆไหมเขาเข้ามาคอมเมนต์มาเขาก็บอกว่า ยืนถ่ายข้างพี่โอ๊คว่าคนเรืออะไรอย่างเงี้ยแม่
หลายคนเข้าใจว่าแม่เป็นคนเรือ แล้วเวลาไปอ่ะคือพี่โอ๊คจะไปกันพ่อสี่คนพ่อแม่ลูกพี่โอ๊คกับลูกเขาก็เล่นน้ำแม่ก็ยืนรอกินน้ำมะพร้าวรอ
เออ
คนข้างๆบอกอุ้ยหมอโอ๊คมากับลูกหมอโอ๊คมากับลูกอุ้ย
เมียเมียล่ะ
เราก็
แม่อยู่นี่เมียอยู่นี่
คะ เมียค่ะเมีย
เออ
แม่
อยู่นี่ค่ะ
แล้วถือมาเหมือนคนขายมะพร้าวอีก
เออ
เออลูกๆเขางงไหมอะพี่
ลูกไม่งงเพราะแม่พยายามจับลูกใส่ชุดว่ายน้ำเต็มตัวเหมือนกันแต่ว่าลูกไม่ใส่
ลูกไม่ยอม
อ่า
แต่ว่าแม่ใส่ เห็นใจแม่นะคะแต่ก็อ่านคอมเมนต์ว่าถ้าใครด่าก็ไม่เป็นไรเพราะว่าไปคราวหน้าก็จะใส่แบบนี้แหละค่ะ
วอนสังคมเห็นใจโอปอด้วย
วันสักคน
โอเค
มันมีเหตุผลนะจ๊ะ
วอนสังคมตรงนี้
ทุกคนเห็นใจแม่
วันทุกคนเห็นใจนะ
โอเค ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณนะคะขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณนะคะ
อ่ะแม่สู่รางวัลตาแม่สู่รางวัล
แม่แม่มองทางนี้นะคะทั้งสองคนนะคะ หนึ่งสอง
โอเคฝั่งนี้ด้วยนะคะหนึ่งสองสามรูปหนึ่งค่ะ
ใกล้ไปไหมใกล้ไปไหมแม่กลัวไหมแม่กลัว
อันหนึ่ง